โหตาเพื่อนตายเห็นปะ
คุณเจอจรัสดังเพชรพลอยชายใดมองตาทำใจคล้อยเราหยิบมาลัยมาร้อยเรียงน้ำเสียงอ่อนหวานเชิงอ่อนช้อยไม่รู้ต้องทำอย่างไรมองตาก็รู้แก่ใจก้อนหินที่ธรรมดาเฝ้ามองดวงจันทร์ที่อยู่อย่างไกลจะมีโอกาสบ้างไหมที่เธอจะเข้ามามองรอยยิ้มที่แสนสดใสไม่อยากให้ใครมาจองชายชาวเมืองยามวิกาลนึกถึงเจ้าหญิงตอนนิทรารู้ว่าผิดตามมาตราแต่ใจผมคงไม่คิดว่างเธอเหมือนอาทิตย์ที่ตกดินมันช่างสวยงามแทบบาดใจผมรู้ความสวยไม่อาจกินแต่แค่ไม่เห็นมันขาดใจอยากเกิดเป็นนกได้โบยบินได้เห็นตะวันลับก่อนใครแสงสุดท้ายตอนเยือนดินได้เห็นกี่ที่ก็อุ่นใจไม่รู้หาไหนมาเปรียบเลยเป็นเธอมันดีไปหมดเลยอยากเดินด้วยกันบนพื้นทรายโปรดอย่าทำเป็นเหมือนเชยแสงจันทร์ที่ทอดบนร่างกายสะกดให้ผมหยุดนิ่งพลันข่าวรมผมอาจไม่คมคายแต่เหมือนว่าเราจะคู่กันเต้นรำกลางแสงดอกไม้ไฟจะบอกว่าเธอไม่คล้ายใครคำพูดคำจาตามอารมณ์กวีเขียนก่อนตามเสียงใจทุกวีทุกวันยังอาวรณ์ถึงเธอเสมอคนแสนไกลถ้าเธอไม่สนคงจำยอมคงได้แต่มองทุกครั้งไปคุณเจอจรัสดังเพชรพลอยชายใดมองตาทำใจคล้อยเราหยิบมาลัยมาร้อยเรียงน้ำเสียงอ่อนหวานเชิงอ่อนช้อยไม่รู้ต้องทำอย่างไรมองตาก็รู้แก่ใจก้อนหินที่ธรรมดาเฝ้ามองดวงจันทร์ที่อยู่อย่างไกลจะมีโอกาสบ้างไหมที่เธอจะเข้ามามองรอยยิ้มที่แสนสดใสไม่อยากให้ใครมาจองชายชาวเมืองยามวิกาลนึกถึงเจ้าหญิงตอนนิทรารู้ว่าผิดตามมาตราแต่ใจผมคงไม่คิดว่างไม่รู้ว่าสูงแค่ไหนแค่แงนขึ้นไปก็ไกลจนลับตาคิดถึงทั้งกลิ่นสัมผัสรอยยิ้มดวงตาที่แสนจะงดงามผมรู้มันยังไม่พอที่เธอต้องการมันมากกว่าดาราเลยหยิบทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอไปหมดไม่สนเรื่องราคาของขวัญเป็นบทกวีให้เธอคนดีไม่รู้เธอชอบไหมบางคำมันยังไม่ดีเดี๋ยวไว้ทีหลังจะมาปรับปรุงใช้ทุกคำสัมผัสทุกวินาทีกลั่นกรองออกมาจากด้านในเพื่อเธอคนดีจะเข้ามาฟังและเขียนขึ้นมาให้เธอไว้นี่เป็นโอกาสสุดท้ายก่อนดนตรีจะหมดจังหวะคำที่เขียนมันขึ้นมาไม่ได้อะไรแค่ให้เธอจดจำมันนี่มันนินจินดาจะเอาอะไรก็แค่เธอบอกฉันให้เอาอะไรมาเทียบเป็นเธอก็ดีใครๆก็บอกกันคุณเจอจรัสดังเพชรพลอยชายใดมองตาทำใจคล้อยเราหยิบมาลัยมาร้อยเรียงน้ำเสียงอ่อนหวานเชิงอ่อนช้อยไม่รู้ต้องทำอย่างไรมองตาก็รู้แก่ใจก้อนหินที่ธรรมดาเฝ้ามองดวงจันทร์ที่อยู่อย่างไกลจะมีโอกาสบ้างไหมที่เธอจะเข้ามามองรอยยิ้มที่แสนสดใสไม่อยากให้ใครมาจองชายชาวเมืองยามวิกาลนึกถึงเจ้าหญิงตอนนิทรารู้ว่าผิดตามมาตราแต่ใจผมคงไม่คิดว่างดวงตาที่เป็นประกายละอองกระจายคล้ายกับดอกไม้ผู้หญิงที่สวยที่สุดจะมองทางขวาหรือว่าทางซ้ายมีแค่คุณเท่านั้นที่มองเข้าไปดูแล้วมันคล้ายจะมองเธอสักกี่ทีก็ทนไม่ได้ใจมันอ่อนไหว สวยโคตรๆเลยว่ะ
ชิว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 ปล่อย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 มันตรงนี้แหละ